โอ้ย มาถึงช่วงนี้ช่วงใครๆก็ฉ่อยได้
ครับ
เราจะเชิญใครแต่ไม่ใครมาเป็นดารารับเชิญที่นี่บางคนคิดว่าฉ่อยเนี่ยมันเรื่องยากแต่จริงๆแล้วมันเรื่องง่ายๆภาษาไทยเนี่ยมันภาษาสวย
ผม ครับ
มีคำมากมายสละสลวยสวยงาม
ครับ
ใช่
แล้วพวงวันนี้มีใครมาเชิญใครมาเนี่ย
วันนี้พบกับนางเอกร้อยล้าน
โอ้โห
นะ
นางเอกร้อยล้านคนนี้ท่านผู้ชมครับเป็นลูกของผู้กำกับร้อยล้าน
โอ้โห
แล้วหนังของเขาเนี่ยนะร้อยล้านจริงๆเชิญนางเอกร้อยล้านเลยครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เอามา
เฮ้ย
ไหนอะ
อะ
ไปตาม
ไปตามที่ลูกไป
หน่อยตามหน่อยตามหน่อยไปตามมาไปอยู่ไหนล่ะ
นางเอกร้อย
นางเอกร้อยล้าน
ไปตามมา
ไปตามมาในช่วงนี้พบกับ
ซุปตา
ลูก ร้อยล้านครั
เชิญครับ
บ ครับครับ
สวัสดีค่ะ
ในช่วงนี้นะ
สวัสดีค่ะ
จะเฮ้ย เอามันยังไงวะนะ
ไอ้หนูไปตามไหม
ไปตาม
ไปตามให้ลูกหน่อยไปลูกไป
นางเอกร้อยล้าน
ลูก
พ่อก็เป็นผู้กำกับร้อยล้านและหนังเนี่ยร้อยล้าน
ถูก ไม่ต้องพูดมากไปตามมากันแล้วกัน ตามมาเลย
ในช่วงนี้พบกับนางเอกร้อยล้าน
ดื้อจริงว่ะ เชิญครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เฮ้ย
นี่จะช็อตกันจนหัวสั่นหัวคลอนหมดแล้วเนี่ยมันอะไรกันนักหนาครับอะไรฮะ
นางเอกร้อยล้าน
พ่อเป็นผู้กำกับร้อยล้าน
ผู้กำกับ หนังเนี่ยร้อยล้าน
ใช่
หนูนี่แหละ
ขอต้อนรับน้องใบเฟิร์นลูกสาวของจตุรงค์ครับ
อ๋อ
วันนี้เชิญมา
จตุรงค์ตลกบ้ากล้ามนะ
ใช่โหแล้วทำไมกล้ามไม่ใหญ่เหมือนพ่อ
โอ้ก็ไม่ค่อยได้ออกกำลังกายพ่อเดี๋ยวนี้เป็นตลกบ้ากามหลังๆเริ่มเป็นตลกบ้ากามแล้วนะ
โอ้
ไม่ได้ไม่ได้
นี่ ฟังไว้นะจตุรงค์นี่ออกจากปากลูกเลยนะ
ไอ้ลูกนี่ พวกฉันไม่ได้พูดนะลูกแกพูดเองนะ
ใช
ไปทำอะไรให้ลูกเห็นมันอ่ะ
่
มาในช่วงใครๆก็ฉ่อยได้เนี่ยมันก็ต้องฉ่อยสิวะ
ใช่ค่ะแต่หนูหาอย่างเดียวเลยไอ้ที่มันเป็นสไลด์ดื้นที่ว่าตอบข้อ1ถึงข้อ10แล้วถ้าสมมติเราตอบไม่ถูกแล้วล่วงลงมาเนี่ยมันอยู่ไหน
หาอะไร โอ้ยไม่ใช่ไอ้นั่นมันปริศนาฟ้าแลบ
มาแล้ว
ฟ้าแลบฟ้าแลบป๊อปแป๊บใส่หมวกแก๊ปแล้วมาเดินกุ๊บกับทำบุญกันไปแล้วหนอจะได้เรื่องหอแม่ก๋วยจั๊บ
เฮ้ยแก๊ประเบิดกุ๊บกับ ทำสิ่งที่น้อง น้องแม่ก๋วยจั๊บ
โอ้ยพอได้เสียค่าลิขสิทธิ์
หนูดูประจำเลยค่ะ
ดูประจำ
แล้ววันนี้หนูมีคำถามจะมาถามน้าทั้ง3คนด้วยค่ะ
เฮ้ยมีคำถามด้วย
เอ้ยเดี๋ยวถ้าไปถามได้แต่ถามธรรมดามันก็ธรรมดาเกินไปในช่วงนี้ใครๆก็ฉ่อยได้แต่ถามเป็นฉ่อยอะโอเค
ได้
เป็นช่วงฉ่อยได้
เดี๋ยวนงขึ้นให้
ได้ค่ะ
เฮ้ยสอนหลานหน่อย
ได้
เอาแล้วนายโย่งไม่สอนเหรอคะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวนี้เขาสอนได้
อ๋อแต่หนูอยากให้นายโย่งสอนนะคะ
ได้
มา
โยงมาสอน
แต่ถ้านายโย่งไม่เต็มใจนายโย่งไปอยู่ที่เดิมดีกว่าให้นายโย่ง
ได้
เอ๊ะนายโย่งดีกว่าหนูชอบนายโย่งหนูเคยดูตอนเด็กๆน้านงดีกว่าค่ะ
ไม่ไปแล้วไม่ไปแล้วขี้เกียจแล้วเฮ้ย
เฮ้ยมา โอ้ย
รู้ไหมว่าอายุเท่าไหร่ให้เดินไปเดินมา เอิงเอิงเอ้ย
อ้าว
อ้าวเอิงเอิงเอ้ย
อ้าว
อ้าวเอิงเอิงเอิง
เดี๋ยว
กระมอง
เนี่ย
มันโดนหนู
มันจะถีบเพื่อนแล้วถีบหลานเหรอ มันยังไงมันกระเด็นทั้งคู่เลยเนี่ย
เดี๋ยวนะ อะไรเลย
ก็ร้องดีๆจะเอ้ยทำไมอ่ะ
อันนี้ แล้ววันนี้ดีใจและที่ได้เจอขอนำเสนอแบบไทยๆ
เอ้
ต่อ
ยแหม เป็นหลานใครใครก็ภูมิใจ แต่ไม่รู้พ่อมันจะภูมิใจหรือเปล่า
โอ้ยร้องให้หลานต่อดิ
สวัสดีครับคนดูท่านมาดูเราก็ดีใจ
มีนาโยงมีนานงเฟิร์น
มีนายโย
ลองไป
งนนงเฟิร์น
เอาลองไป
เอ้า
ช่างมันลูก
มีนายโยงนนงใบเฟิร์น
มีนาโยงนานง เฟิร์นเป็นแขกรับเชิญละในช่วงนี้ไง
เอาว่าไปลูกเอา มันจะเสียเหล่าเสียกอช่างมัน
โอ้ย อ่ะตอนนี้พวกเรามีกี่คน
ตอนนี้พวกเรามีกัน3 คน
ไอ้พวงอีกคนแล้วไม่ใช่คนหรือไง
จำอวดหน้าจอแล้วเขาเชิญมาฉ่อยช่วยฟังหนูหน่อยจะได้ไหม ถ้าหากว่าหนูร้องดี น้องพี่ขอให้ปรบมือให้
เฮ้ยโอ้ยเดี๋ยวก่อนนี่มันนางเอกหรือลิงข้างวะเนี่ย
หนูเขินเสียงปรบมือ ถ้าหากหนูร้องดี น้องพี่ขอให้ปรบมือให้แต่ถ้าหนูร้องไม่เข้าท่าก็ให้คิดเสียว่าไม่ได้ฟังอะไรเอชา
เอชา ชาชาชาลอยแม่
ร้องได้ร้องได้เว้ย
เยี่ยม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 แม่
ร้องได้วะ
เดี๋ยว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 เฮ้ยโอ้โห
ไม่ธรรมดาเนี่ย
ได้ไหมพอจะได้ไหมคะ
ได้
เมื่อร้องเป็นฉ่อยได้แล้วก็เอาฉ่อยเนี่ยแต่ตั้งคำถามมีปัญหาอะไรก็ทายมา
เข้าคำถามเลยไหม
มีคำถามใช่ไหมเฮิงเออาเฮิงเอย
เชิญ
เฟิร์นเราจะถามอะไรก็บอกมาพวกนานาเราจะตอบให้
อะไรเอ่ยซักผ้า
ขอตอบว่ากระมังใช่ไหม
เฮ้ย ถูก
เฮ้ย
นายโย่งเก่งจังเก่งจังตอบได้ไงอ่ะ
ก็ตอบได้สิวะคนฉลาดด้วย
ไม่ถามนายโย่งแล้ว ถามน้าพวงดีฝ่า หน้าตา ไม่ค่อยฉลาดดี
พูดอย่างนี้มึงว่ากูโง่ใช่ไหม
ใจเย็นใจเย็นหลานหลานหลานรับเชิญ
มันเป็นกฎ
รับเชิญ
ก่อนมันพาไป
เออ
ถ้าหากวันนี้เป็นวันจันทร์แล้ววันอังคารเป็นวันอะไร
วันอังคารแล้วก็วันอังคารมันจะเป็นวันอื่นไปได้ยังไง
เออ
เออ
ผิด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 
เฮ้ยผิดผิดผิด
ผิดผิดผิด
อยากถามว่ามันผิดแล้วไปได้ยังไง
เออดิ
ถ้าวันนี้เป็นวันจันทร์ วันอังคารก็วันพรุ่งนี้ไง
เออ ไม่รู้เรื่อง
วันอังคารก็ต้องเป็นวันพรุ่งนี้นี่ถ้าวันนี้วันจันทร์น่ะ
เออ
บาเปล่าสู้เด็กไม่ได้
เฮ้ยไหวปะวะ
ว่ามา เออ เอาหน่อยสิ
แน่จริงก็ถามเลย ถามมาถามมาตอบให้
สโนไวท์ทำไมไม่มีขี้มูก
ที่ไม่มีขี้มูกเพราะมีคนแคะไง เอาดิ
เอา
ถูก
เอา
มันถูกได้ยังไงวะ
เออ
คุยคนเดียว
เพราะว่าฉันฉลาดไง
นะนี่หนูคุยคนเดียว
เอาเหรอ
มันยังไม่ได้ร้อง
มันถูกได้ยังไงวะ เอ๊ะอะเอ๊ะ
เฮ้ย ร้องตอนไหนบอกกูด้วยนะ
ต่อไปหนูถามต่อไปซินเดอเรลล่ามีคนแค่กี่คน
อ๋อ7 คน
ไม่ใช่ไม่ใช่
เฮ้ยทำไมไม่ใช่อ่ะ
ซินเดอเรลล่าไม่มีคนแคะไอ้ที่มีคนแคะน่ะมันสโนไวท์
ไม่รู้เรื่อง
เหรอ
ถามนายโยงดีฝ่าดีฝ่าถามนายโยงดีฝ่า
เออ ยกดีกว่า เออ
สี่ตีนเดินมาหลังคามุงกระเบื้องตอบเต่ามีเรื่องตอบเต่าไม่ได้
สี่ตีนเดินมาตอบวัตภาพถูกไหมครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เอ้าไม่ใช่แล้วมันไม่ใช่ไม่ใช่ แล้วสี่ตีนเดินมามันอะไรเล่า
เอ้าก็เต่าไม่รู้หรือไงเนี่ย
เอ้า
ก็จะคิดว่าไม่ใช่
โอ้ก็แกบอกว่าไม่ให้ตอบเต่า
ถ้าน้าตอบเต่าหนูจะเฉลยอะไร
เอชา
เอชาชาเอา
พอโยโยโย
โยโยโย
โอ้ย
เนี่ย
ลงไปทั้งหมดเรื่องหมดราว
นี่จตุรงค์จะส่งลูกสาวมาฆ่าพวกเราหรือไงวะเนี่ย คนแก่ๆทั้งนั้นเลยหมดกำลังแล้วเนี่ย
โอ้ยเก่งนะจะเป็นเด็กสมัยใหม่ที่มีความสามารถสูง
บางทีไปห่วงสวยซะนี่ไม่ห่วงสวยรูปร่างเขาสวยยิ่งทำยังไงก็ยังสวยอยู่
ยังสวยอยู่จริงๆก็เข้าใจผิดคิดว่ามันต้องสวยอย่างนั้นสวยจริงๆเล่นตลกไม่ต้องห่วงสวยก็ได้
ไม่ต้องห่วงสวย
ใช่มันมีเสน่ห์ของมันเอง
นี่เห็นไหม เต้นแรงเต้นการเดี๋ยวมันสวยมันเอง
ใช่จริงๆแล้วผู้ชายติดหนูเยอะมากเลยนะช่วงนี้
เหรอโอ้ติดอกติดใจเนี่ยนะ
ติดตังหนูเนี่ย
ขอบใจน้องใบเฟิร์นมากๆนะครับวันนี้ขอบใจมากลูก
ขอบคุณมาก
ค่
ขอบใจมา
ครับ
ะขอบคุณค่ะ
กครับ อ้าวความสนุกสนานยังรอในช่วงหน้ากับจำอวดหน้าจอ
หน้าจอ